จุกะสบายดีพี่น้องบองประโอน ครับผมก็สวัสดีเช้าเช้า วัน ศุกร์ วันนี้ก็ มาอัปเดตโคกหนองนา เมื่อวาน ผมได้สั่งหอย สั่งพันหอยมาจาก ภาคใต้ เป็นหอยโข่ง หอยปัง แล้วก็ มีหอยนา สามอย่าง นี้ก็จะเอามาปล่อย ลงในกระชัง เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับตัวนี้จะเป็นหอยนา หอยนาหรือว่าจะน่าจะเป็นหอยโข่งนา ตัวนี้จะเป็นหอยปังครับผม นี่ครับหอยปังสังเกตง่ายๆตูดจะแหลมๆมี วงของเขา ตูดอยู่สามวง หอยปังหรือว่าน่าจะ ภาษาไทยเขาเอิ้น เขาเอิ้น <laughs> เขาเรียกว่าหอยสังหรือเปล่า ตูดจะเหมือนหอยสังมาก ตูดแหลมๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหอยนา หอยโขงนา ตูดเขาจะ มนมน ไม่แหลมมากครับ มีขดแค่สองขด แล้วก็หอย โข่ง ภาคใต้ผมเอาไปลงแล้วครับอยู่ในกระชังนู้น เดี๋ยวเราจะเอา สอง ชุดนี้ไป ลงกระชังครับ ตรงนี้เป็น กระชังน้ำ ผมเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ เอาหอยลงกันเลย ในกระชังนี้ครับผมก็จะใส่ เป็นพวกใบกล้วย อันนี้น่าจะตายแล้ววะ ไม่แน่ใจว่าตายหรือเปล่า ฝาหายฝาหลุดน่าจะตายแล้วครับ สั่งมาก็มีตาย สองสามตัว โอเค เลย ตรงนี้น้ำไม่ลึกมากครับประมาณ สิบห้าเซนถึงยี่สิบเซน ก็จะเป็น บ่อที่ขุดไว้ขุดกับจอบเนี่ยนะฮะ มีทั้งใบกล้วยใบ มะพร้าว แล้วก็ใบมะละกอ พวกนี้เขาชอบ กิน พืช ตรงนี้เป็น ใบ ภาษาบ้านเราเรียกใบผงชูรส น่าจะ เป็นใบ คะน้าเม็กซิโก เทลงไปเลย นะครับ ข้างๆก็จะเป็น แหนแดง ผมปล่อยแหนแดงลงไปในนี้เมื่อสี่ห้าวันที่แล้ว ตอนนี้มันก็แตกออก ไม่รู้ว่าปลาอะไร อันนี้หอยปัง หอยนา หอยปัง เอา ทุกวันนี้หอยปังบ้านเรามันก็ เริ่มจะไม่ค่อยมี มีน้อยมาก ไม่เหมือนสมัยก่อน เนื่องจากว่าหอยเชอรี่ ระบาดหนัก หอยเชอรี่เขาจะกิน พวกหอยปังหอยน้ำ ผงชูรสนี่เขาชอบมากเลยครับใส่ วันเดียว หมดเลย กับใบมะละกอ ก็เลี้ยงไว้ ถ้าเกิดมันแผ่มันแพร่พันธุ์ออกเยอะๆแล้วก็ เอาไว้กินตัวเองบ้างเอาถ้ามีใครสนใจก็ ขายมั่ง เพราะว่ามันจะรสชาติมันจะดีกว่าพวกหอยเชอรี่ แล้วก็ไม่ต้องแกะ ตาแกะ ไม่มีพิษ กินได้หมดทั้งไส้ โอ้ย อนุบาลเขาไว้ก่อนครับเนื่องจากว่าเพิ่งส่งมาถึงเมื่อคืน โอเค ตรงนี้จะเป็น หอยเชอรี่ กับหอยขมผมใส่ไว้ด้วยด้วยกันเลยครับ หอยขม หอยขมขึ้นมากิน อันนี้ตายหรือเปล่า หอยขม หอยขมก็ได้ เกือบเดือนนะครับ กับหอยเชอรี่ ก็เก็บเอาแถวๆนี้แหละครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหอย โขง หอยโขงทางใต้นะฮะ ตัวนี้ตอนส่งมาเขา ได้รับ อุบัติเหตุ เปลือกแตกครับแต่ยังไม่ตาย อีกสามสี่ตัวนั้น ตายไปแล้ว ตัวใหญ่มาก แหนแดงก็เริ่ม แผ่กระจายออกเยอะ ไวมากครับ ประมาณอาทิตย์นึงเนี่ย ผมเอามาแค่ สองโล สั่งมาสองโล ก็ให้ปลา ไปมั่งปลานิล กินดีมาก ไว้แป๊บเดียว หมด ตอนนี้ก็ให้เขาขยายเยอะๆก่อน พวกหอยพวกกบก็ กบไม่ไม่ค่อยจะกินแต่หอยกับปลานิลเนี่ย ชอบกิน โอเคนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ เดี๋ยวเรามาอัปเดต อีกทีนึงว่าหอยเราจะ ขยาย มากขนาดไหน ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ